สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ฉลองออกว่าสิมาเบิ่งเขาว่าซั่นว่าเขาใกล้สิพอเกี่ยวแล้วไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าน้ำบางสีหามือขึ้นหลังมาเอาน้ำออกแล้วเปล่งน้ำออกแล้ว ว่ามันสิพอเกี่ยวมื้อใด ค่ะ เดี๋ยวสิไปลงไปทงหน้าไปเบิ่งมาเบิ่งกัน แปลงนี้กอขอหกต้นเตี้ยพี่น้องนี่ฟังนี่ กอขอหกต้นเตี้ยเลี้ยวไปเลี้ยวไปสิบ่เห็นสิบ่เห็นหมากเขาเด้พี่น้อง เพราะมันสนอยู่ในใบใต้ใบเพิ่น แปลงฟังทั้งนี้เป็นกอขอหก พันธุ์ดังเดิมพี่น้องสูงกว่ากันแล้วก็มีการล่มพร้อม ล่มเป็นบางส่วน ที่แตกต่างกันเดียว อันนี้เลี้ยวไปสิเห็นหมากเลยหมากเห็นห่วงเขา ของดังเดิมเขาเนี่ย กลับมาฟังนี่ต้นเตี้ยเนี่ย บ่มีลม โอ้นไปไกลๆผมบ่ลมจักหมองพุ่น จนสุดป่าพุ่นนะพี่น้อง อีกอาทิตย์ก็กลัวจักหกเจ็ดมื้อก็ได้ดำโอ้ก็ได้เกี่ยวพี่น้องก็คงจะได้เกี่ยวแล้วล่ะ ออกมันยังมือแรงคำสี่หาโมงพี่น้องคำไว้ไว้ย่ำเนี่ย รุ่นนะพี่น้อง อยู่หน้านี่ใส่เข่าสองพันพี่น้องพันก่อขอหกดั้งเดิม นี่ล่มลาดฟาดแล้วเนี่ย <laughs> ก่อขอหกดั้งเดิม แต่ว่าใกล้สิพอเกี่ยวล่ะพี่น้องเนี่ย จักอาทิตย์หนึ่งก็สิพอดีอยู่พี่น้องสิพอเกี่ยวอยู่เนี่ย อันนี้ก่อขอหกดั้งเดิมเฮา นี่ยังมีเขียวๆปนอยู่ บ่ทันได้พ่อเจียวจ้ะพี่น้องนี่ อยู่น้ำกันยังนี่อยู่น้ำกันยังบ่ได้แห้งคักอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ฝั่งนี้เป็นต้นเตี้ย บ่มีลมพี่ยังได้กับบ่ลมเนี่ย เขาเขาต้นเขาแข็งแรงพี่น้องต้นแข็งแรง นี่แต่ว่าก็ยังพอเกี่ยวอันนี้ก็ได้ อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยสิพอเกี่ยวพี่น้องยังมีอันเขียวๆติดอยู่นี่ การยังมีมีเม็ดเขียวอยู่ นี่มีเม็ดเขียวหลายอยู่ อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิพอดีอยู่นี่ แต่ว่าเป็นเขาว่านนี่พี่น้องบ้านมือเดียวกันเลยนี่ นี่ดั้งเดิมเหลืองเหลืองเหลืองก็กันหลายอยู่ ฝั่งนี้เป็น กอขอหกต้นเตี้ยพี่น้อง ยังเขียวหลายก็กันอยู่ แก่ซ่าก็กันอยู่ได้พี่น้อง นี่ ต้นเขาแข็งแรงมาพี่ลมพี่น้องต้นเตี้ยนี่ มันมากะงามอยู่ มากะงาม นี่ห่วงเขาอยู่จำตำพี่น้องห่วงห่วงดกห่วงทีนี่ นี่ หมากก็งาม เขาสิอยู่ต่ำๆนะพี่น้อง เราเวียนกำลังสิตกดินโอ้ยพันเตียดว่างแหน่นนิดเลย นะ เขาแตกนอหลายพี่น้องเขาแตกกอออกมาหลายแบบนี้ปฏิจำนวน จำนวนห่วงเข่ามันได้ออกมาหลายเพราะว่าเขาแตกก่อมาหลายเนาะ นะเรื่องล่างเพ กอขอหกดั้งเดิมนี่แซ่บหอมอ่อนคือกันพี่น้องอ่อนดีแล้วก็หอม เตี้ยนี่ก็อ่อนดีกันหอมคือกัน พี่น้อง แล้วก็บ่ล่มพร้อม แต่ว่าความหอมนี่ ก็หอมคือกันพี่น้องแต่ว่ากะสิหอมหน่อยก็กอขอหกดั้งเดิมเขาอยู่ ข้อดีเขาก็คือ บ่ล่มพี่น้อง ต้นเขาแข็งแรงนี่กอขอหกต้นเตี้ยนี่ บ่ล่มแข็งแรงแล้วก็แตกกอหลายนี่ แตกกอหลาย ห่วงที นี่ใต้ๆนี่ห่วงนี่เต็มเลยนี่ ห่วงที เม็ดก็งามอยู่ได้พี่น้อง เบิ่งน้ำ
เดี๋ยวน้ำออกจากหน้าพี่น้องเอ้ยย่ำนี่ <laughs> น้ำมันหัวน้ำเหมืองเขาว่า หัวเขาใส่หน้า
เอาออกบางสี่หามือแล้วก็ว่าเบิดพี่น้องว่าเบิ่งยังมีอีกอยู่ก็เลยได้ออกอีก
หัวเป็นไส้ไปอัดจนเรื่อย โอ้
บ่ออกบ่ได้พี่น้องมันสิเกี่ยวเขาบ่ได้
มันสิมุ้ยหมองตาเขานั่นแหละ
แต่ว่าอดีตก็สิมาจากอาทิตย์นี่เนาะ
อีกหกเจ็ดมือนี่พอดีเกี่ยว
อ่าอาทิตย์นะอาทิตย์กว่าๆเนี่ย
อาทิตย์หน้านี่ละพอดีเกี่ยวเลยพี่น้องอันนี้กำลังเลี้ยงกล้วยคนว่า
เตียงกล้วย แต่ว่าอันนี้บ่เหลืองทอทั้งนี้เนาะอันนี้บ่เหลืองทอคอคอดังเดิม
โบราณมาเลี้ยงกล้วย ฮะ บอ บอคอดั้งเดิมแก้เร็วกว่าไหม
นี่เรียกกลัวแต่กะสิได้เกี่ยวมือเดียวคือเก่าละพี่น้อง
อืม
ถ้ารถมือเดียวกันเท่าละคันมันเอารถเกี่ยวก็ได้เนาะ
นั่น
แต่ว่าแกสิแกกลัวอ่า กอขอหกดั้งเดิมเฮานี่สิแกก่อนอัน กอขอหก
เกี่ยว
ต้นเตี้ยอยู่เนี่ยบ้านมือเดียวกันนี่พี่น้องนี่แต่ว่าต้นเตี้ยเขายังเขียวหลายอยู่เนี่ย นี่เบิ่งเบิ่งภาพรวมนี่ยังเขียวหลายอยู่ เบิ่งทั้งนี้เดี๋ยวเบิ่งภาพรวมทั้งนี้สีเหลืองทองกว่าเนาะเหลืองกล้วยแล้วทั้งนี้
เออ
สีเหลืองกว่ากอขอหกต้นเตี้ยพี่น้อง กอขอหกพันดังเดิมเนี่ย เปรียบเทียบกันด้วยแต่สิทธิ์ห้องเขาระวัง กอขอหกต้นเตี้ยกับ กอขอหกพันดังเดิมเปรียบเทียบไป
นี่ต้นเตี้ยอะไร
เบิ่งดู อ่า ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งดูแต่สิทธิ์
เอาจังไงให้ นี่นี่นี่ต้นเตี้ยเอาเตี้ยให้เบิ่งเลยเงาอยู่พี่น้อง งาม กองของต้นเตี้ยเม็ดที่เม็ดที่ทีได้พี่น้อง เม็ดที่ที เม็ดที่อยู่ในร่วงนี่ อันนี้ก็ข้อหก ดั้งเดิมนี่นี่พี่น้อง
อ่าดั้งเดิม
อันนี้ก็ข้อหกต้นเตี้ยนี่
ต้นเตี้ย
แต่ว่าความถี่ของเม็ด
อ่ะฟังฟังนี่ต้นเตี้ยได้พี่น้องเด้อฟังนี่ต้นเตี้ยเนี่ยเนี่ย นี่เม็ดก็งามเนาะใหญ่เนาะเม็ดใหญ่เม็ดงามพี่เด้
งามคือกัน
อ่า
คือสีกันละ
นี่ อัน
อันนี้ต้นสันล่วงกับสัน แต่ว่าความถี่ของเม็ดนี่รู้สึกว่าอันสันนี่ที่ที่ที่กว่า
โอ้อันเตี้ยนี่เม็ดทีแต่ว่าร่วงสั่นกลัวเนี่ย
มันก็ตามต้นมันน่ะละ
เออก็ตามพันธุ์ของเขาแหละเนาะนี่เนาะอันนี้ดั้งเดิมนี่สิยาวกว่าเนี่ย นี่ ห่วงเขาสิยาวกว่ากันเป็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 นข้อมือเนาะ
อืม
นี่ยาวกว่ากันอยู่แต่ว่าแต่ว่าเม็ดถึงสีบ่ที่ท่อก็ขอหกต้นเตี้ยเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเบิ่งได้ชัดเจนอยู่ สรุปแล้วท่อกันอันนึงทีแต่ว่าสั่นอันอันอันนึงห่วงยาวแต่ว่าเม็ดของบ่ทีเนาะ
ก็ <laughs> แต่
บ่ทีท่อ
แต่ว่าการแตกก่อของต้นไม้ต้นเขานะ
อ่า
ต้นเตี้ยสิแตกก่อดีกว่านี่
อืม
ก่อหนึ่งสิได้เป็นรู้หลาย แต่อันต้นยาวก่อหนึ่งได้บ่หลายพอมันสิบ่แตกก่อหลาย
อ่าอันนี้อันนี้ปริมาณห่วงสิหลายกว่าเนาะ
แมน
เพราะว่าแตกกว่าหลายกว่านี่
พูดนะ ก่อหนึ่งบ่หน่อยๆนี่พี่น้องนี่
อ่า
เป็น หลายสิบต้นอยู่หนึ่ง
อืม นี่แหละขอขอแตกต่างกันนึงเนาะ
อืม
คือเขาแตกก่อหลายกว่ากันเนาะ
ประมาณสิบแปดต้น
อ่าต่อก่อนบ่
นี่ ต่อก่อนี่เม็ดเดียวได้นี่
โดยประมาณเนาะประมาณเนาะบางกอก็สิหลายก็ดีหรือน้อยก็ดีเนาะ
อืม อืม อืมอันนี้สิบแปดต้นก่อน
อืมสิบแปดต้นก่อนนี่
อันนั้นบ่เกินสิบพัน
กอของดั้งเดิมนี่การแตกกอสิน้อยกว่า
แม่น
เนาะเนี่ยเตี้ยนต้นเตี้ยก็จริงแต่ว่าเขาแตกแตกกอได้หลายอีหลีพี่น้องเลยเนี่ย
หนาตึ๊บเลย
สิทั้งไตเลยเนี่ย ทั้งไตเขาเดียวเห็นไม่เห็นเนาะเนี่ย
อ๋อมันกินเป็นหมากคือใต้ใบ
ตะหมากใต้ใบ
หมากมันอยู่ใต้ใบพี่น้อง
หมากใต้ใบ
ต้นเตี้ย ใบเดี๋ยวมันคือยังใบหลายๆนี่
อ่า อืม
เพราะใบมันคุ้มหมากไว้คือหมากสีบ่มีนี่ แต่ว่าต้นสูงนี่หมากสีโชว์ข้างบนงาม
อืม อันนี้เลี้ยวไปว่าเห็นหมากเนาะ
แทบสิบ่เห็นหรอก
นั่งลงก็เห็นหมากคนตื้อใต้ใบพี่น้องเนี่ยอืม
อืม อีกอย่างหนึ่งมันกะข้อดีมันคือพอต้นเตี้ยนี่บ่ล่ม
อืม
เห็นได้กับบ่ล่มพี่น้องทั้งนั้นเลี้ยวไปพวกแน่น
<laughs> ลมลาดฟาดพี่ทั้งพี่
อืม
ลมลาดฟาดปานปูสาดเอาเลยพี่น้อง
อันนี้เห็นได้กับบ่ล่มต้นเตี้ยนี่
อืม โอ้มีข้อแตกต่างกันอยู่สนะ
บัดนี้บัดเอาไปกินบัดรสชาติบัดนี้พี่น้องบัดเท่าไปกิน ความนุ่มนี่พอๆกันพี่น้อง ความนุ่มแต่ความหอมไอ้ ต้นเตี้ยนี่ก็หอมอยู่แต่หอมหน่อยกว่าต้นยาวพี่น้อง <laughs> ต้นต้นเตี้ยสิหอมหน่อยกว่าต้นยาว
อืม
ก็ดั้งเดิมต้นเตี้ยนี่ หอมหน่อยกว่าต้นดั้งเดิม หอมหน่อยกว่าหน่อยนึงนี่ละ เอานี่เปลี่ยนในนี้มันเป็นแซมมาเด้อพี่น้องเด้อผมการลงไปตัด
มันมันจะเป็นพันธุ์ของมันตัว
เออมันพันของมันพันต้นเตี้ยมันจะมีต้นสูงแซม
เนาะ มันมานำกันเนาะ อืม
แต่ว่าก็ต้องมีหลงเหลือมากพี่น้องที่มีต้นสูงมากแก่มากเป็นระยะระยะ
อ่า เป็นจังซี่เบิดเนาะ
เออเปลี่ยนหมด
ขันพันธุ์ต้นเตี้ยสิมาลักษณะนี้เบิดพี่น้องสิปนมาเลย ขนาดของนี้คัก
นอกจากพันธุ์อื่นเด้พันธุ์เตี้ยอย่างอื่นก็มี
อืม
สีบ่มีผลเสื้อนี้ แต่กขหกนี่สิมีผล นอกจากคนที่ตัด
อ่า
คนที่ใส่ใจลี่ถ้ามันออกร่วงมากแล้วเขาไปตัดข้างบนทิม ไปเป็ดให้ไก่
อืม
แต่สิเจแต่ต้นเตี้ยทั้งไต
เฮาเฮาเฮาเฮ็ดกินเฮาบ่ได้เฮ็ดคัดพันธุ์อันนี้บ่ปานนั้นดอกเนาะ
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดขายพันธุ์น่ะนี่
อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินซื่อๆเฮ็ดกินในครัวเรือนนี่ล่ะ
ก็เลยบ่ต้องไปพิธีพิถันปานใด
แต่ว่า อืม โอ้ยแต่ว่าราคาเขาถูกถูกเนาะปีนี้เนาะ
ห้าบาทพี่น้อง
โอ้ยเศร้าหน้าจังได๋ล่ะพี่น้อง <laughs> บาทห้าข้าวสารคือว่าแพงแท้ล่ะพี่น้อง
มาม่าหกบาท คือเพันว่านะ ปุ๋ยบาทนี่พี่น้อง
เออ
จากกระสอบแล้วหาหกร้อยเดี๋ยวนี้พัน โอ้
เฮ็ดนาก็ได้ว่าเคยเฮ็ดซื่อๆเนาะเฮ็ดความเคย เอาเศร้าหน้าก็ต้องเฮ็ดนาอืม
ปุ๋ยกระสอบละพันมาขายเขากิโลห้าบาท
ถ้าสิคิดเป็นธุรกิจดีบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ค่าแรงเกี่ยวเข่าที่สามร้อยห้าสิบพี่น้องเดี๋ยวนี้
เอาสู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เศร้าหน้า
ไป กลับมาสิมืดแล้ว
อ่าสู้ๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องแม่ฉลองกันทั้งฝ่ายเด้อค่ะสวัสดีค่ะ